ก็ นั่งรอ เฮ้ยยืนรอกับข้าวสั่งเรียบร้อยแล้ว ข้าวหน้าปลาไหลเราเคยกินแล้ววันนี้กิน แกงกะหรี่ดีกว่านี่ร้านอะไรวะร้านเฮลโล มีอะไรที่นั่ง สั่งข้าวแกงกะหรี่กับเกี๊ยวซ่าไปพ่อเขาจะเอาสเต็ก จริงๆสเต็กเจ้านั้นนี่อร่อยนะเอาไปแก้มเนี่ย ก็ รอกับข้าวอยู่ บางทีเราก็เลือกว่าคลิปน่าเบื่อเราไม่ค่อยอยากจะโพสต์เก็บไว้ เราเอาเราเจรจากับคุณแม่คุณพ่อบอกว่าเงินที่ฝากของเราเนี่ย เราที่ฝากอยู่ประจำเราขอตัดออกมา ประมาณ เอาโอเค ไม่ต้องหลอดไม่ต้อง ชาเขียวแก้วละยี่สิบ ไม่รู้มีกลิ่นปลาไหม เดี๋ยวนี้มีตรง story เราไม่ ไม่ขี้เกียจโพสต์คลิปสั้นๆอันไหนสั้นๆเราก็ ผมชอบถ่ายคลิปบางทีมันยาวเลยที่อินสตาแกรมมันโชว์ สรุปว่าได้เงิน ที่จะฝากเนี่ยดึงออกมาใช้หน่อยหนึ่งให้มันเราไม่บอกว่าเท่าไหร่ดีกว่าแต่ก็ยังมีฝากอยู่ไม่ได้เยอะแยะอะไร ที่พูดนี่เพราะคิดถึงเรื่องจะแบบ ไปทำรถท่อใหม่นี่ก็ ถูกใจแล้วจะไปจูนหน่อย เดี๋ยวจะถามเขาว่ามันถ้าเอาลงนี่มีวิธีไหนบ้าง แล้วก็มันจะติดล้อหรือเปล่า ต้องรอก่อนประมาณเดือนสองเดือน ถึงจะทำเสร็จ ได้ค่าทำรถ แม่เขา มาบอกเราว่าให้ พี่สาวเราบอกว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องอะต้องระวังหน่อย มันก็แค่จูนนะนะ ไม่ไม่น่าจะพังเป็นไปเป็นไปไม่ได้อะ ไม่ได้ถึงกับขั้นเซฟเทอร์โบ เสือตัวเนี้ยใจร้อนไปหน่อยไม่งั้นมันจะเป็นมงกุฎ เท่าที่เห็นเห็นมีลอกไปสองที่นะ มี Ralliart กับ เฟอร์รารี่ จริงๆจะเป็นมงกุฎตัวนี้ที่เราอยากจะไปปิดตรงนั้นน่ะ จูนกล่องรีแฟตมีด้วยเหรอทำแล้วพังไม่มีหรอก ไม่ใช่เทอร์โบนะ สงสัยมันต้องจูนแบบว่าแรงมากแรงน้อยได้ด้วยไง เดี๋ยวต้องไปคุยกับเขา ก็ขับแล้วไม่เมื่อยมันก็โอเคถือว่ารถเป็น รุ่นใหม่แต่ว่า ออปชั่นออปชั่นใช้งานง่ายดี ไม่ อืมก็โอเคนะขับแล้วมันไม่เมื่อย ชาเขียวแก้วยี่สิบเป็นคนชอบขี้หิวน้ำ ชีวิตนี้เรายังไม่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะ เรา ขึ้นชื่อว่าไปเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวมีไปเมืองจีนแล้วก็ไปเรียนที่นิวซีแลนด์ กับเอ่อ รู้สึกจะแค่สองที่เองละมั้ง นอกนั้นยังไม่เคยไปที่อื่นแวะทรานสิตที่ซิดนีย์ ถามบอกว่า มีตังตังเท่าที่เรามีอ่ะมันยังไม่ถึงขั้นไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างนี้ได้หรอกงวดละห้าหมื่นห้าหมื่นอย่างนี้เราแม่งหาเงินลำบากกว่าคนอื่น เยอะไม่ใช่ว่า ยังไม่รวย ถามว่ามีประเทศไหนบนโลกใบนี้ที่คุณอยากจะไปหรือเปล่า ก็ เฉยๆเดี๋ยวนี้รายการแม่งถ่ายให้เราดูเห็นหมดอะว่าไปเที่ยวมาเป็นไงคงต้องบินตรงไปหาแอนนี่ฮัทเวย์เดินโซเซไปหาแคทดีลี่ เพื่อความสะใจกับมาทาอีกสักที ไม่ต้องถามถึงเรื่องลูคี้อย่างนี้เลยเธอ <laughs> บอกกำลังจะมาแล้ว หมอนรองหลัง ได้หรือยังวะ ชาเขียวจืดดิ ถ่ายคลิปหน่อยนี่ที่ลวกเส้นก็เป็นอย่างนี้ มีเกี๊ยวซ่าด้วย ไก่ราคาค่อนข้างสูงเราก็ไม่ได้อยากชิมขนาดนั้น เดี๋ยวไป ซื้อของเพิ่มที่ตลาดมีเฟรนช์ฟรายด้วยเหรอ ไม่มีนะ
เป็น
โอเค